ค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Beem Gaming นะคะ วันนี้เราจะเอาเมจมาเล่นกันจ้า เราจะเอาเมจลง rank กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าตัวนี้จะแรงแค่ไหน เราจะไปกลางกันจ้ะ
Okay.
เฮ้ย เข้ามาเลย ได้ สูสี มา เอ้ย จะตายแล้ว ตายแล้วอีกนิดเดียว
I believe I can.
เอ้ย แค่ครั้งเดียว อีกแค่นิดเดียวเองอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ใจเย็นๆ
Okay.
เอ้ย ได้อยู่ ขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ <laughs> อยู่ไกลถนนไปหน่อย
Okay.
<laughs> ไปกลางดีกว่า เฮ้ย มาจ้า คิดว่าจะรอดไหมจ้ารอบนี้ คิดว่าจะรอดไหมจ้า เออ เฮ้ย เกือบ แต่ก็รอดจ้ะ เพื่อนๆทุกคนใจเย็นๆนะ ขอกลับก่อน ไปช่วยบนดีกว่า เอ้ย บนเจอลุมแล้ว สุดยอด งั้นเราไปกลางแล้วนะ อ๋อ อยากตายอีกเหรอ โอ้ มามามา เหมือนเดินมาแจกอ่ะ โอ้โห เพื่อนดีมาก ช่วยเพื่อนดีกว่า มาแล้วจ้า
A few moments later.
อ๋อ อยากตายเหรอ โอ้โห แรงจริง สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้แรงอยู่นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สายเมจจ้า มาแล้ว โอ้โห แรงมากเลย มาเราจะไปช่วยล่างก่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วจ้า โอ้โห จังหวะดีมาก เหมือนเดินมาค่ะ เอ้ย เกือบ เหมือนจะได้ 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 เฮ้ย แรงจริง ไปกลางดีกว่า เมดนะเนี่ย ไม่ใช่นักฆ่า เออ เอาป้อมไหมจ๊ะ เพื่อนไม่เอาป้อมเหรอ เอาไม่เอาก็ได้ ไปไหนดีไปช่วยเพื่อน อ่าเดี๋ยวช่วยฟาร์ม แต่เราจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ไม่รอด ไม่รอด เออ ได้อยู่ สุดยอดเลยอะ เริ่มชอบตัวนี้แล้วอะ เฮ้ยยังไม่กลับดีกว่า
บ้าเปล่าเนี่ย
เราจะเอาป้อม
Okay.
มาแล้ว มาช่วยกันอย่าเพิ่งกลับไหวอยู่แล้วแหละ ไหวอยู่แล้วแหละ โอ้โห เพื่อนเราไม่มาช่วยเลย โอ้โห เลือดก็เหลือเยอะอยู่นะ เอ้ย เฮ้ย จะตาย จะตาย ได้อยู่ ได้อยู่ เพื่อนจะมาช่วยได้ยังไงเออ ขอกลับก่อนละกัน เฮ้ย ป้อมจะแตกนะ สุดยอด เอ้ย ทีมเราโคตรเก่งเลยอะ
I love you.
ไปกลางดีกว่า จัดการเลยเพื่อน ไม่น่ารอดนะ เออ มาจ้า ช่วยฟาร์ม ช่วยฟาร์ม เอาป้อมเลย อ้าวบน ว่าไง โอ้โห เข้าไปค้าถึงในป้อมเลย สุดยอด เออ ได้อยู่ เฮ้ย กลับก่อนดีกว่าเลือดเหลือน้อย กลับก่อนนะจ๊ะ
Okay.
ถอยก่อนเพื่อน บอกแล้วบอกให้ถอย มาเจอคนจริงสักหน่อยมา มาจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เออ เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า อ้าว กลับเลยเหรอ มาช่วยแล้ว ไหวอยู่ เอาป้อมกันนะทุกคน เฮ้ยเพื่อนเราเจอลุม เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน มาแล้วเพื่อน เออ เก็บหมดเลยเหรอ โคตรโหดเลยอะ ไปกลางดีกว่า โอ้ ฝั่งเราโคตรเก่งเลย เออ ได้อยู่ โอ้ จบเลย จบเลยจ้าทุกคน มาจ้า เออ ได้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  อย่าถอยเออ เกือบเหมือนกันนะเราอะ <laughs> กลับก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ มาแล้วจ้า เฮ้ย ตายได้ไงเนี่ย ร้อนก่อน สุดยอด เออ มาจ้า เข้ามาจ้า เอาไหม ดักเลย ดักเร็ว มันต้องไปทางไหนแน่เลย มันไปไหนแล้วอะอ๋อนี่ไง ตามมาแวน สุดยอด ช่วยเพื่อน ทีมเราต้องมาก่อน เราต้องช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย ขอโทษเพื่อนทันไหมเนี่ย ได้อยู่หนึ่งตัว สุดยอด แวนยังโหดเลย
Yeah!
อ้าวโห โคตรแรง จัดการล่างเลย โอ้โห ตามมาทุกคนตามมา เรามันทีมเวิร์กนี่หว่า จะไปไหนรอดไหม จัดไปทุกคนมาแล้ว เออ เอาป้อม จบเลยไหมเราอะเออ ได้ได้ได้ มาจ้า เข้ามาจ้า เข้ามาจ้า เออ ได้เว้ย เฮ้ยเพื่อน ได้ไงอะ <laughs> ทีถอยก่อน นี่เรายืนป้อมคนเดียวเลยเหรออืม โอ้โห มาตายเอาตอนจะจบ
What the fuck?
อย่ายืดเยื้อเพื่อนจบเลย เออ สุดยอด จบเลยจ้า เออ โคตรมันเลย มาแล้วมาละกำลังไป จบเลย สุดยอดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ